สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Do Dee Dee ดูข่าวดีๆ ไปกับดิฉันดาวสุนัตยายาวค่ะ ปีเก่าผ่านไปแล้วนะคะ ปีนี้เรามาดูเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า เรื่องเกี่ยวกับวัคซีนกันบ้างดีกว่าค่ะ ในประเทศไทยตอนนี้ทราบมาว่ามีสถาบันที่มีชื่อเสียงและเชื่อถือได้อย่างเช่นมูลนิธิ CU Enterprise โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย มีการเชิญชวนคนไทยร่วมกันบริจาคเพื่อเป็นทุนสนับสนุนนักวิจัยไทย ในการค้นคว้าวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนต้านโควิด ซึ่งตามที่รองศาสตราจารย์ดร.ณัชชาทวีแสงสกุลไทย รองอธิการบดีด้านการพัฒนางานใหม่และงานนวัตกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้สัมภาษณ์กับ The Standard เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่าต้องการระดมทุน 500 ล้านบาทเพื่อลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพชื่อใบยาไฟโตฟาร์มที่บ่มเพาะโดย CU Innovation Hub และคณะเภสัชศาสตร์ซึ่งบริษัทนี้ใช้พืชไปผ่านกระบวนการเทคโนโลยีทางชีวภาพในการวิจัยทำเครื่องสำอางยาและวัคซีนได้แห่งแรกของประเทศไทยซึ่งล่าสุดได้ทดลองทำยาต้านโควิดได้สำเร็จ กับหนูขาวและลิงในห้องแลบสำเร็จแล้วซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ณัชชากล่าวว่าเป็นโครงการธรรมชาติช่วยธรรมชาติซึ่งผลออกมาใกล้เคียงกับห้องแลบอื่นๆเลย ดังนั้นจึงอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีส่วนร่วมและตั้งแต่การวิจัยจนถึงการผลิตจะเป็นของคนไทยทำเองทั้งหมด ตอนนี้ได้รับการร่วมมือจากหลายหน่วยงานรวมถึงศิษย์เก่าจุฬาด้วยค่ะจนถึงตอนนี้ขาดเพียงแค่ทุนที่จะไปสร้างโรงงาน500ล้านบาทเท่านั้นหากทำได้สำเร็จจะทดลองกับมนุษย์ได้กลางปี 2021 และหากได้ผลดีก็อาจจะใช้วัคซีนในปลายปีหน้าได้ค่ะ และเพียงต้องการรับบริจาค500บาทจาก1ล้านคนเท่านั้น เมื่อครบ1ล้านคนระบบก็จะปิดคนไทยที่บริจาคก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยและหากวัคซีนนี้สำเร็จแล้ว1ล้านโดสในล็อตแรกผู้ที่บริจาคก็จะได้รับสิทธิ์ที่จะฉีดวัคซีนก่อนค่ะ หากสนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะดาวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะคนไทยโชคดีนะคะที่มีองค์กรดีๆอย่างนี้ถ้าคุณเป็นคนจีนอยู่ภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบันนี้ไม่โชคดีอย่างนี้นะคะ หากคนจีนต้องการจะฉีดวัคซีนก็ไม่ใช่ว่าจะฉีดได้นะคะเพราะว่าราคานั้นประมาณ 400 ถึง 8,000 หยวนก็ประมาณ 1,800 บาทถึง 36,000 บาทต่อช็อตค่ะ Radio Free Asia รายงานว่าพลเมืองอู่ฮั่นบอกว่ามีค่าฉีดวัคซีนนั้นมากกว่า 2,700 หยวนหรือ 12,000 บาทต่อเข็ม หากฉีด 3 ครั้งก็จะมีมูลค่ารวมมากกว่า 35,000 บาทต่อคนซึ่งแพงมากเกินไปสำหรับคนทั่วๆไปค่ะ คนเซี่ยงไฮ้บางคนกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในโรงพยาบาลท้องถิ่น กลัวที่จะลงทะเบียนเพื่อรับการฉีดวัคซีน เพราะว่ากังวลว่าวัคซีนในประเทศจีนนั้นจะไม่ปลอดภัย ก็น่ากังวลอยู่หรอกนะคะ เพราะว่าหนึ่งในวัคซีนที่จีนใช้ตอนนี้เนี่ยเป็น inactivated vaccine จาก Sinovac Biotech บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพและเภสัชกรรม ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าบริษัทนี้มีประวัติติดสินบนทางการจีน และตอนนี้บุคคลที่มีรายงานที่เป็นคนจัดการการติดสินบนนั้น มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัส CCP ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่ค่ะ เหยินเว่ยตงผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Sinovac Biotech ยอมรับในศาลเมื่อปี 2016 ว่า เขาจ่ายสินบนมากกว่า 2 ล้านบาทให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของจีน เพื่อให้เร่งอนุมัติวัคซีน Sinovac สำหรับ 5 โรค ได้แก่ โรคไวรัสตับอักเสบ A ไข้หวัดใหญ่ A SARS ไข้หวัดนก และโรคปากและเท้าเปื่อยค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของจีนคนนั้นถูกตัดสินจำคุก 10 ปี ในข้อหารับสินบนจากบริษัท 7 แห่ง รวมทั้ง Sinovac ด้วย แต่เหยินเว่ยตงกลับหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องได้อย่างหวุดหวิด โดยแลกกับการร่วมมือกับอัยการ เมื่อเขาให้การกับศาลเขาก็อ้างว่าเขาไม่สามารถปฏิเสธคำขอสินบนจากเจ้าหน้าที่ได้ แม้ว่าจะมีประวัติติดตัวเช่นนี้ เหยินเว่ยตงก็ยังดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของบริษัท และตอนนี้เขารับผิดชอบการวิจัยและพัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัส CCP ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกิจการประเทศจีนนายเจิ้งห้าวชาง ได้ให้ความกระจ่างว่าทำไมเหยียนเว่ยตงยังคงเป็น CEO ของบริษัทไซโนแวคและยังรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ได้ ทั้งๆที่มีประวัติที่ด่างพร้อยเรื่องทุจริตให้สินบนเช่นนี้ เจิ้งฮาวชางกล่าวว่าภายใต้กฎของ CCP นั้น การสมรู้ร่วมคิดและการติดสินบนระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและเจ้าของธุรกิจนั้นเป็นเรื่องปกติ สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงเพียงเพราะมีการระบาดของไวรัส มันเป็นวัฒนธรรมมืดที่น่ากลัว เมื่อมีส่วนร่วมในการแสวงหาอำนาจแล้ว พวกเขาจะไม่สามารถถอนตัวได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งวัคซีนและชุดทดสอบไวรัส CCP จึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น รายงานของสื่อจีนระบุว่าระหว่างปี 2008 ถึง 2016 เจ้าหน้าที่และผู้บริหารโรงพยาบาลอย่างน้อย 20 แห่งใน 5 จังหวัดของจีนยอมรับว่าได้ติดสินบนจาก Sinovac Biotech ค่ะ ผลการฉีดวัคซีนนั้นน่ากลัวมาก เนื่องจากมีรายงานว่าคนงานชาวจีนหลายร้อยคนในแอฟริกาและประเทศในยุโรป มีผลทดสอบไวรัส CCP เป็นบวก ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางออกจากประเทศจีนนั้น พวกเขาได้รับการฉีดวัคซีนในประเทศจีนค่ะ เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา สถานทูตจีนในยูกันดาประกาศว่า คนงานจีนประมาณ 50 คนได้รับผลทดสอบไวรัส CCP เป็นบวก ตอนนี้อีก 2 ประเทศก็มีรายงานผลเช่นเดียวกันค่ะ Radio Free Asia ซึ่งเป็นสื่อในสหรัฐอเมริการายงานว่า มีคนจีน 16 คนได้รับผลการทดสอบไวรัส CCP เป็นบวก ในแอฟริกากลาง ประเทศแองโกลา ตามโพสต์ใน WeChat ของนักข่าว คนงานชาวจีนที่อาศัยอยู่ในแองโกลา ได้รับวัคซีนจาก China National Pharmaceutical Group ก่อนที่จะเดินทางไปแอฟริกา หญิงชาวจีนอีกคนในแองโกลาชื่อยุน ยืนยันกับ Radio Free Asia ว่าคนงานเหล่านี้ไม่กล้าพูดถึงสถานการณ์ของพวกเขาต่อสาธารณะ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะตัดการติดต่อกับพวกเขา เธอกล่าวเสริมว่าคลินิกที่ได้รับทุนจากจีนในแองโกลาไม่ยอมรับผู้ป่วยไวรัส CCP และสถานทูตจีนยังไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน พวกเขาอ้างว่าคนงานไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการฉีดวัคซีน และสิ่งนี้ทำให้วัคซีนไม่ได้ผลกับพวกเขา นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าคนงานชาวจีนประมาณ 300 คนในประเทศเซอร์เบียในยุโรปได้รับผลทดสอบไวรัส CCP เป็นบวก หลายคนมาจากประเทศจีนเมื่อไม่นานมานี้ และได้รับวัคซีนแบบเดียวกับแรงงานจีนในแองโกลาค่ะ ช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานี้ ทางการจีนให้บริษัทวัคซีนจีน 3 ราย ได้รับอนุญาตให้ฉีดวัคซีนจีนกับแรงงานที่จำเป็น ซึ่งรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ของจีน ตลอดจนนักการทูต นักศึกษา และคนงานที่ถูกส่งไปยังประเทศอื่นๆ ถึงแม้ว่าการทดลองทางคลินิกยังไม่เสร็จสิ้นในเวลานั้นก็ตาม 2 บริษัทที่ฉีดวัคซีนก็คือ China National Biotech Group Company Limited หรือ CNBG ในเครือของ Sinopharm และอีกหนึ่งก็คือบริษัท Sinovac Biotech ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการฉีดวัคซีนให้ประชากร 1 ล้านคนในประเทศจีน สื่อของรัฐจีนไม่ได้รายงานกรณีผลทดสอบไวรัส CCP เป็นบวก จากผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนในประเทศจีน อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม สถานทูตจีนในยูกันดาประกาศว่า คนงานจีน 47 คนได้รับการตรวจไวรัสโคโรนาเป็นบวก พวกเขาทำงานให้กับบริษัทอินเดียในยูกันดา ตอนนี้จีนได้สั่งซื้อวัคซีนไบโอเทคและไฟเซอร์เป็นจำนวน 100 ล้านโดสแล้ว ซึ่งรวมกับที่ผลิตในประเทศ 100 ล้านโดส เป็น 200 ล้านโดส แต่น่าสงสัยนะคะ ว่าใครจะได้ฉีดวัคซีนจากบริษัทใด เขาจะแบ่งกันยังไงนะ ยังมีข่าวออกมาอีกนะคะว่าในประเทศจีนเด็กๆอาจถูกใช้เป็นหนูทดลองวัคซีนในจีนค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในเมืองผิงเหลียงจังหวัดกานซู รู้จักกันไหมคะ ไม่รู้จักใช่ไหมคะ ดาวก็ไม่รู้จักค่ะ คือมันอยู่ในประมาณกลางๆประเทศจีนนะคะ in the middle of nowhere เลยนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่เพิ่งจะผ่านมา มีการรับสมัครอาสาสมัครในโรงเรียนประถมและมัธยมในเมืองผิงเหลียง โดยเปิดรับสมัครนักเรียนและเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนที่สมัครใจที่จะรับวัคซีนป้องกันไวรัส CCP โดยให้จ่ายค่าใช้จ่ายกันเองเป็นเงินประมาณ 2,300 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็นับว่าไม่น้อยนะคะสำหรับคนในพื้นที่ที่ยากจนอย่างจีนในต่างจังหวัดทั่วๆไป เขาระบุว่างานนี้ต้องการให้เรื่องนี้เป็นความลับ โดยห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกทราบโดยเด็ดขาด มีหมอจากปักกิ่ง ซึ่งตอนนี้อยู่ในแคนาดาบอกว่าเป็นไปได้ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องการใช้นักเรียนในการทดลองวัคซีน เขากล่าวว่าที่เมืองผิงเหลียง ซึ่งอยู่ในมณฑลทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ถูกเลือกก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่พัฒนาและห่างไกลจากปักกิ่ง หากการทดลองฉีดวัคซีนนี้ผิดพลาดขึ้นมา เขาบอกว่ามันง่ายที่จะปิดข่าวค่ะ เราจะแปะลิงก์วิดีโอเรื่องนี้ไว้ให้นะคะ หากใครต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ Do Dee Dee ไปกับดาวนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และหากยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวดีๆ จากช่อง Do Dee Dee ค่ะ เพราะตอนนี้มีความเป็นไปได้อย่างมากว่าช่อง Do Dee Dee ถูกกด monetization อยู่ เนื่องจากเนื้อหาของเรา YouTube แล้วก็ Facebook เขาไม่เห็นด้วยนะคะ ดังนั้นหากต้องการแชร์ให้เนื้อหาแบบนี้ไปยังผู้ชมอื่นๆ แล้วก็ต้องกดไลค์และก็แชร์เท่านั้นนะคะ มันจะได้บังคับให้อัลกอริทึมของ YouTube ทำงาน ส่งวิดีโอของช่อง Do Dee Dee ไปให้คนอื่นเพื่อเป็นประโยชน์กับเขาค่ะ จะดูอะไรดูให้ดีๆ เวลาดูข่าวดูกันให้ดีๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการค่ะ สวัสดีค่ะ